สิ่งที่คุณกลายเป็นสำคัญกว่าสิ่งที่คุณได้ ถ้าผมถามคุณตอนนี้ว่า เป้าหมายที่คุณตั้งไว้เมื่อ 5 ปีก่อน คุณจำได้ไหมว่า ตอนนั้นคุณอยากได้อะไร และที่สำคัญกว่านั้น สิ่งที่คุณได้จากการบรรลุเป้าหมายนั้น ยังอยู่กับคุณจนถึงวันนี้ไหม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ เกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายไปตลอดกาล เพราะที่จริงแล้ว สิ่งที่คุณได้รับจากการบรรลุเป้าหมาย ไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณกลายเป็นจากการบรรลุเป้าหมายนั้น คำพูดนี้มาจาก ZigZiglar นักพูดและผู้เชี่ยวชาญด้านแรงบันดาลใจที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจมาก เกิดในครอบครัวยากจน ต้องทำงานตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการเรียนรู้อย่างไม่หยุดหย่อน ท่านกลายเป็นหนึ่งในนักพูดที่มีอิทธิพลที่สุดในศตวรรษที่ 20 แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ในระหว่างการเดินทางสู่ความสำเร็จของท่าน ท่านได้ค้นพบสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือ ตัวตนที่เปลี่ยนไปสำคัญกว่าสิ่งของที่ได้มาเสมอ และนี่คือเรื่องราวที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล ความผิดพลาดที่เราทำกันทุกคน ผมอยากให้คุณนึกถึงตัวคุณเองตอนอายุ 20 ถึง 25 ปี คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้าง อยากได้รถคันนี้ บ้านหลังนั้น เงินเดือนเท่านี้ ตำแหน่งงานแบบนั้น และตอนนี้ที่คุณโตขึ้นแล้ว บางเป้าหมายคุณก็บรรลุแล้ว บางอันก็ยังไม่ถึง แต่ผมอยากถามคุณว่า สิ่งที่คุณได้มาตอนนั้น มันยังทำให้คุณมีความสุขเหมือนเดิมไหม รถที่เคยใฝ่ฝัน ตอนนี้อาจจะดูธรรมดาไปแล้ว เงินเดือนที่เคยคิดว่าเยอะมาก ตอนนี้ก็ไม่พอใช้ ตำแหน่งงานที่เคยฝันถึง ตอนนี้ก็เป็นแค่ชื่อบนนามบัตร นี่คือปัญหาที่เราทุกคนเจอ เรามุ่งเน้นไปที่สิ่งของและผลลัพธ์มากเกินไป แต่เราลืมไปว่า สิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เราได้ แต่เป็นสิ่งที่เรากลายเป็น ที่เรากลายเป็นคืออะไร ผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟัง นักกีฬาโอลิมปิก เมื่อเขาได้เหรียญทอง เหรียญนั้นคือสิ่งที่เขาได้รับ แต่สิ่งที่เขากลายเป็นคือ ความมีวินัย การตื่นเช้าตี 5ทุกวันเพื่อฝึกซ้อม ความอดทน การผ่านวันที่เหนื่อยล้าแต่ยังไม่ยอมแพ้ ความมุ่งมั่น การลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่ล้มลง ความเชื่อมั่นในตัวเอง การรู้ว่าถ้าตั้งใจทำจะทำได้ การจัดการความเครียด การแข่งขันภายใต้แรงกดดัน เหรียญทองอาจจะสูญหาย แต่คุณสมบัติเหล่านี้จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต และเขาจะนำไปใช้ในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงาน ครอบครัว หรือความสัมพันธ์ หรือลองดูนักธุรกิจที่สร้างบริษัทขึ้นมาจากศูนย์ เขาอาจจะขายบริษัทไปแล้ว แต่สิ่งที่เขากลายเป็นคือ ความกล้าเสี่ยง การตัดสินใจในความไม่แน่นอน ความเป็นผู้นำ การสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น การแก้ปัญหา การหาทางออกจากสถานการณ์ยากๆ การสื่อสาร การทำให้คนอื่นเข้าใจวิสัยทัศน์ ความอ่อนน้อมถ่อมตน การเรียนรู้จากความผิดพลาด นี่คือสิ่งที่แท้จริงที่เขาได้จากการสร้างธุรกิจ เหตุผลที่เราจำไม่ได้ว่าได้อะไร แต่จำได้ว่าผ่านอะไรมา ผมอยากให้คุณลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยลำบาก อาจจะเป็นตอนที่คุณต้องทำงานหนักเพื่อเก็บเงินซื้อของที่อยาก ตอนที่คุณต้องเรียนยากๆเพื่อสอบผ่าน หรือตอนที่คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย คุณจำได้ไหมว่า ของที่คุณซื้อด้วยเงินที่เก็บมานั้น ตอนนี้อยู่ไหน คุณจำได้ไหมว่า เกรดที่คุณได้จากการสอบผ่านนั้นคือเท่าไหร่ คุณจำได้ไหมว่า เป้าหมายที่คุณบรรลุตอนนั้นให้ความสุขกับคุณแค่ไหน แต่คุณจำได้ดีใช่ไหมว่า คุณรู้สึกยังไง ตอนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนัก อดทนและไม่ยอมแพ้ คุณจำได้ดีใช่ไหมว่า ความรู้สึกภาคภูมิใจที่คุณมีตอนที่รู้ว่าตัวเองทำได้ คุณจำได้ดีใช่ไหมว่า ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่คุณผ่านเรื่องยากๆมาได้ นี่แหละคือสิ่งที่ ZigZiglar อยากจะบอกเรา สิ่งที่เราได้รับจากการบรรลุเป้าหมาย มันจะจางหายไป แต่สิ่งที่เรากลายเป็นจากการบรรลุเป้าหมายนั้น จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ตอนนี้ผมอยากให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเป้าหมายใหม่ แทนที่จะถามตัวเองว่า ฉันจะได้อะไรเมื่อบรรลุเป้าหมาย ให้ถามแทนว่า ฉันจะกลายเป็นคนแบบไหนเมื่อบรรลุเป้าหมาย แทนที่จะคิดว่า ฉันอยากได้เงินเดือน 50,000 บาท ให้คิดแทนว่า ฉันอยากกลายเป็นคนที่มีทักษะและความสามารถที่คู่ควรกับเงินเดือน 50,000 บาท แทนที่จะคิดว่า ฉันอยากมีธุรกิจของตัวเอง ให้คิดแทนว่า ฉันอยากกลายเป็นผู้ประกอบการที่มีความรู้ ความสามารถ และความรับผิดชอบที่จำเป็นสำหรับการทำธุรกิจ เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น อันดับแรก คุณจะเริ่มให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ คุณจะเริ่มเพลิดเพลินกับการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง และการเอาชนะความท้าทาย อันดับ 2 คุณจะไม่ผิดหวังเมื่อยังบรรลุเป้าหมายไม่ได้ เพราะคุณรู้ว่าทุกย่างก้าวที่คุณก้าวไป คุณกำลังเติบโตขึ้น อันดับ 3 เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว คุณจะไม่รู้สึกว่างเปล่า เพราะคุณได้สิ่งที่มีค่ากว่านั้นมาแล้ว นั่นคือตัวตนใหม่ของคุณ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง มาดูตัวอย่างการนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตจริงกัน เป้าหมายด้านสุขภาพ แทนที่จะคิดว่าฉันอยากผอมลง 10 กิโล ให้คิดว่าฉันอยากกลายเป็นคนที่มีวินัยในการกิน มีความสม่ำเสมอในการออกกำลังกาย และรู้จักดูแลตัวเอง เมื่อคุณคิดแบบนี้ คุณจะเน้นไปที่การสร้างนิสัยที่ดี ไม่ใช่แค่การลดน้ำหนัก และนิสัยเหล่านี้จะทำให้คุณสุขภาพดีไปตลอดชีวิต เป้าหมายด้านการเรียน แทนที่จะคิดว่าฉันอยากได้เกรด A ให้คิดว่าฉันอยากกลายเป็นคนที่มีความรู้ จริงใจต่อการเรียนรู้ และมีระเบียบวินัยในการศึกษา เป้าหมายด้านความสัมพันธ์ แทนที่จะคิดว่าฉันอยากมีแฟน ให้คิดว่าฉันอยากกลายเป็นคนที่น่ารัก มีเสน่ห์ และพร้อมที่จะให้ความรักกับคนอื่น คุณเห็นไหมว่า เมื่อเราเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่อยากได้ เป็นสิ่งที่อยากเป็น ชีวิตของเราจะมีความหมายมากขึ้น และเราจะมีความสุขกับทุกย่างก้าวของการเดินทาง วันนี้ผมอยากให้คุณทำแบบฝึกหัดง่ายๆหนึ่งอย่าง ให้คุณเขียนเป้าหมายหนึ่งที่คุณตั้งไว้ในช่วงนี้ลงในกระดาษ แล้วถามตัวเองว่า ฉันจะต้องกลายเป็นคนแบบไหน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ เขียนคำตอบลงไป อาจจะเป็น คุณต้องกลายเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้น คุณต้องกลายเป็นคนที่กล้าเสี่ยงมากขึ้น คุณต้องกลายเป็นคนที่อดทนมากขึ้น คุณต้องกลายเป็นคนที่มีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น แล้วถามตัวเองต่อว่า ฉันจะเริ่มพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ได้อย่างไร ตั้งแต่วันนี้จำไว้ว่าสิ่งที่คุณได้รับจากการบรรลุเป้าหมายอาจจะหมดไป แต่สิ่งที่คุณกลายเป็นจากการบรรลุเป้าหมายนั้น จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต เริ่มต้นการเดินทางของคุณวันนี้ ไม่ใช่เพื่อไปถึงปลายทาง แต่เพื่อกลายเป็นคนที่คุณภาคภูมิใจ และอย่าลืมแชร์เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของคุณให้คนอื่นฟัง เพราะการแบ่งปันแรงบันดาลใจ คือหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นครับ สุดท้ายนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องชีวิตคิดบวกนี้ไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมานำเสนอให้คุณในทุกวัน สวัสดีครับ